สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เย็นวันที่ 27 กันยายน 2568 นะครับ กลับเข้ามาบ้านแล้วพี่น้องนะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชม ตอนค่ำตอนแลงก็แวะตลาดนะครับผม ซื้อกับข้าวนะครับ เอานะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม FC ก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ มื้อนี้เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับผม ลูกศิษย์ปู่เสรีสกลนะครับ เพิ่นเดินทางนะครับ เพิ่นว่าไปหาปู่มื้อนี้นะครับ จังรอนะครับ จังฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังทันได้มานะครับ เพิ่นว่ามื้อนี้ละท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จะลงนะครับผม พ่อค้าขายปลาให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้ไปหาเพิ่นพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแล้วละ พ่อค้าขายปลานะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนบ่าวเฒ่ามาก่อนพี่น้องนะครับ จังชมจังฟังนำกันนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ เพิ่นว่าจะไปหาปู่มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็แวะตลาดท่านผู้ชมนะครับ แวะตลาดได้ปลาทูพี่น้องนะครับ ได้ปลาทูนะครับ บ่าวเฒ่ามามื้อวานได้แตงมาตำกับเนื้อแดดเดียว แต่ว่าเนื้อแดดเดียวทอดแล้ว แต่ว่าแตงยังทันได้ตำ จะเอาปลาทูมาปิ้งกินกับตำแตง ได้ปลาขาวมนพี่น้อง ปลาขาวนาเฮา มาให้ยายจอยนำ ยายจอย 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 มาพี้ มาพี้ อยู่บ่ เอา หาคนไปแห่งใด นึกว่าคนไปแห่งใด
คนนี้เลยค่ะจ้ะ
อ่ะ สวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
เอ้า เดี๋ยวพาเฮ็ดหยังไปเบิ่งดูนี่
เฮ็ด
บ่ เฮ็ดผู้เดียวบ่
เฮ็ดผู้เดียว
ใส่ เฮ็ดผู้เดียวบ่ เอาไม้มาแต่ใส่
เอาไม้อันอยู่เฮียนนี่ล่ะ บัดนี้นายศตายไปเฮียนแล้วบอกนายศเอามาให้
พี่น้อง ดาวเรืองมันล้ม มันต้นใหญ่ มันถืกฝนนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะว่าจะปล่อยแหละพี่น้อง บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องนะครับ มันถืกน้ำ ฝนตกหลายๆ บัดนี้ มันหนักน้ำไหมพี่น้อง มันเลยล้ม บ่ ส่ำนี่ก็ได้ละมั้ง บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ากันไว้ซื่อๆ แต่ว่าที่จริงบ่าวเฒ่าก็จะปล่อย มันต้นสูงพี่น้อง มันถืกน้ำ ฝนตกหลายๆ มันล้ม เพิ่นแล้วเอา
ต้นสูง
เออ นะครับ ก็จะบ่เป็นหยัง มันก็จะแก่แล้วล่ะ บ่เป็นหยัง เออ มันจะแก่แล้วล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับผม เออ ก็จะได้รื้อออกบัดนี้ ก็จะได้รื้อออก บ่เป็นหยังดอก เออ เอาไปนะครับ ยายจอย <laughs> ให้เราเบิ่งไง มันล้มไหมพี่น้อง มันบ่งามนั่นล่ะ มันถืกฝน ฝนตก นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนบ่าวเฒ่ามากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้ปลาขาวนา ปลาขาวมน อ่ะ ให้เอามาให้หมก มาให้หมก แล้วก็เอาปลาทู ปลาทูคนละสามเข่ง แบ่งให้ยายน้ำตาหลวงนำเด้อ จักเข่งเด้อ เออ แบ่ง
แบ่งแล้ว
เออ แบ่งให้ยายน้ำตาหลวงนำแน่นี่ เออ แบ่งให้เราจักเข่งหนึ่ง
เออ
นะครับ เออ ให้ยายน้ำตาหลวง เอานี่ ของมัก
กอย
กอย เอากินให้ FC เบิ่งดู
กอย กอย เออ กระบอน
พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วอดซื้อบ่ได้ <laughs> เห็นได้จอยแล้วมัก ไอ้พี่เขยแล้วก็มักกินอยู่เด้ แต่คันเราอืดก็จะให้เรากิน
ก็กินบ่หลาย
อันนี้ก้อยข้าวเหนียวนี่
ก็กินหน่อยๆ
ก้อยข้าวเหนียวแซ่บขึ้นนั่นบ่ นะครับ เดี๋ยวจังรอชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับผม พ่อค้าขายปลานะครับ เพิ่นให้มาแล้วล่ะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็รอนะครับ เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ สองตัวมาตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดที่แล้วบ่มานะครับ บ่เข้านะพี่น้อง บ่มาก็คือบ่มา แต่ว่าเอฟซีถามมาหลายพี่น้อง ผู้เพิ่นรอนะครับ ผู้เพิ่นรอ นี่ก้อยพี่น้อง เอากินแบบง่ายๆ เขาเจ้าจะนึ่ง นึ่งแล้วก็ใส่ฟักทองนำ
ใส่ฟักทองนำ
นี่ฟักทอง เขาเจ้าจะมีมะพร้าว มีน้ำตาลให้ ยายจอยแล้วมากินฮอดยายอ้วนเนาะ
ยายอ้วน
นี่ แกะเลย
เขานับไปแล้วพุ่นละยายอ้วน
เอ้ย บ่ยากดอก เพิ่นยาก เพิ่นยากหลาน หลาน
หลานก็สิปิดเทอมบัด
เออ บ่มีผู้ใดอยู่นำหลาน
อยู่นำหลาน
นะครับ บ่าวเฒ่าพุ้นละ มีโอกาสจึงจะพาไปหาเพิ่น ให้เพิ่นฝันก่อน เพิ่นทันได้ฝัน
นั่นล่ะฝัน
เออ นี่กินง่ายๆ ปลาทูพี่น้องคนละสามเข่ง บ่าวเฒ่าก็ได้สามเข่ง แต่จะให้แบ่งให้ยายน้ำตาลวงนำ
ก้อยข้าวเหนียวค่ะ
ก้อยข้าวเหนียวนี่พี่น้อง
เหนียวตั้งๆ ดี
ก้อยข้าวเหนียว กินง่ายๆ นี่ เอา จังถ่าชมถ่าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จะลงนะครับ พ่อค้าขายปลาให้นำ แซ่บบ่
จ้ะ
นี่มา เหนียวดีบ่นี่ นี่
เหนียวจัง ก้อยข้าวเหนียวแซ่บจัง
พุ้นนะ ได้หยังกินแลงล่ะ
จากตลาดได้กุ้ง
ได้กุ้งบ่
กุ้งมาครึ่งโล
อันนี้ก็ไว้ถ้าตำป่นก็ได้ นี่ อันนี้ผมก็เอา
สิหมกแล้ว
หมกให้นี่ เอาใบแมงลักผักอีตู่มาให้นำกับปลาขาวมน
นี่ก็หมกอันนี้
เอา จังถ่าชมถ่าฟังนำกันพี่น้อง รอเพื่อนบ่าวเฒ่าก่อน แล้วท่านผู้ชม เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดพุ้นละพี่น้อง ให้เพิ่นมาพี่ท่านผู้ชม เอฟซีก็รอ ก็ถามคือเก่า เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง งวดเมื่อกี้ปู่ให้ตัวใดก็
โอ้ย เพิ่นได้
29
บ่อยากจำบ่ได้
บ่มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองตัวมาตัว บ่มางวดที่ผ่านมา ไปหาปู่มาแล้ว
ไปบางเช้านั่นล่ะ สีสวยๆ จังหน่อย
ไปสวยๆ เห็นบ่
ไปอารมณ์เพิ่นก็ดีๆ ดอก
อารมณ์ดีเห็นบ่
อารมณ์ดี
เออ เอาเด้อพี่น้อง ผู้เอฟซีผู้เพิ่นรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ เพิ่นหัวตะไปหาปู่มาเมื่อเช้านี้ สายๆ ก็พอดีนะครับ บ่าวเฒ่าก็กลับมาตอนค่ำ วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ พ่อค้าขายปลาให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้เอฟซีผู้เพิ่นถามมาก็มีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นนะครับ ช่วงตลาดนัด มันอยู่คนละที่กันพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปหาพ่อค้าขายปลา ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นให้มาแล้ว บ่าวเฒ่าจะเขียนให้เลย
อารมณ์ดีอยู่มื้อนี้
ผู้อารมณ์ดีอยู่
อารมณ์ดี สงสัยสิประสบผลสำเร็จก่อนออกพรรษาอยู่ดอก
เออ เอา ปู่ว่าจังใดงวดเนี่ย
เพิ่นให้ 03
03
ตัวเดียว
คู่เดียวคือเก่า
ตัวเดียวคือเก่าน่ะ
คู่เดียวคือเก่าได้อพี่น้องแน่ 03
03 บ่ถิ่มบ่ปาเพิ่น
จะมานำกันบ่งวดนี่
ก็สิเพิ่นก็มั่นใจหลายอยู่
งวดเมื่อกี้นี่ 29 บ่มา บ่มาได้อพี่น้องเด้อ 2 ก็ไม่มา 9 ก็ไม่มา
หกตัวก็บ่มา บ่ติด
งวดนี้ 03
03
03 คู่เดียวนะครับ คู่เดียวคือเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับผม ปู่เสรีสกลนะครับ เอฟซีกะถามนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามาไปเนาะ บ่าวเฒ่ารอคือเก่าเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็ย้านเพิ่นผิดหวังเนาะ
เออ เป็นจั่งใด เอา ว่าเป็นหยัง ผู้เพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะหาโตมาจับใส่ 0 กับ 3
0 กับ 3 แต่ว่าตัวตรงมัน
03
03
เพิ่นจับมาให้คือ 03
03
นะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่เสรีสกล นะครับ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เพิ่นให้ปู่ให้มานะครับ 03 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เอา ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ บ่มักบ่ชอบ เบิ่งซื่อๆ เบิ่งไว้ก่อนนี่แหละนะครับ สองตัวมาตัวพี่น้อง บ่เคยมานำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ให้มา 29 ท่านผู้ชม ต่อเอฟซีเพิ่นรอ ผู้เพิ่นถามมากะหลายนะครับ งวดนี้
03
ตัวใดก็
03
03 นะครับ ปู่ให้มานะครับ ปู่ให้เพื่อนบ่าวเฒ่านี่ละมา 03 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าสองตัวมาตัวได้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาตัวมาติด 0 หาตัวมาติด 3 ก็ได้พี่น้องนะครับ หรือมัก 03 คู่เดียวก็หาไปเลยนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับท่านผู้ชม พ่อค้าขายปลาพี่น้อง บ่าวเฒ่าลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ ไปหาพ่อค้าเพิ่นตั้งแต่ต่องวดพุ่นละพี่น้องนะครับ ไปถามเพิ่น เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ 529 นะครับ ชุด 3 ตัวหางเดียวนะครับ เพิ่นว่าตัดตัวเน้นกับ 29 กับ 25 52 เด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วย 29 92 25 52 เพิ่นว่าให้เน้นสองคู่นี้ 59 ก็เป็นตัวรอง ล่าง 06 กับ 09 ล่างสองคู่นะครับ อันนี้ชุดที่เพิ่นให้มานะครับ พ่อค้าขายปลานะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะครับ เพราะว่ามื้อนั้นไปหาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกมานี่แหละพี่น้อง ที่ไปหาเพิ่นต่องวดนะครับ 529 นะครับ ชุดบนเพิ่นเน้น 29 กับ 25 เด้อพี่น้อง กลับตัวด้วย 29 92 25 52 นะครับ 59 เป็นตัวรองเพิ่นว่า ล่าง 066 06 60 09 90 กลับตัวไว้นำพี่น้อง แต่ว่าเน้นตรงๆ แต่ว่าก็กลับไปนำแน่นะครับ ย้ำนี่ ตรงกับปู่เสรีเด้ ปู่เสรีก็ให้ 0 มาอยู่เด้ 03 นะครับ 03 ปู่เสรีให้มานะครับ ปู่เสรีให้มา 03 นะครับ ถ้าจับ 0 นี่ก็ 06 09 นะครับ ตรงกับพ่อค้าขายปลานะครับ 0 ถ้า 0 มานะครับ เพิ่นจับ 06 09 เอานะพี่น้องเนาะ ปู่เสรี 03 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ บ่าวเฒ่ากะกราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับ กะขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่า
เพิ่นก็ว่าจะให้ ขอให้โชคอำนวย
ให้โชคให้หมานเนาะ เออ พี่น้อง
ก็สิออกพรรษาน่ะนะ
หาได้โชค
ก็ได้
<laughs> เอา โอเคท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ ผู้เพิ่นถ่าผู้เพิ่นรอก็มีได้อพี่น้องเด้อ ปู่เสรีสกล ไป บาดนี่ บ่าวเฒ่าจะพายางไปบ้านยายจอยพี่น้องนะครับ พุ้นละ ยายจอยอยู่ในครัวเฮ็ดหยัง ว่าเป็นหยัง นี่ละครัวยายจอยพี่น้อง ครัวข้างเล้า <laughs> หมกปลาที่ไอ้ซื้อมาให้นะบ่
ที่ปลาซื้อมาให้นะ
ปลาขาวมนพี่น้อง
ขาวมน นี่ไหม
นี่พี่น้อง หมก
หมกปลา
หมกปลา ท่านผู้ชมนี่ปลาขาวมน นี่นะ ปลาขาวนา
ขาวนา
เห็นคลิปแล้ว โอ้ย ไอ้ยายจอยคือเพิ่นเอาไปเพิ่นหมกกันหน้านี่ นี่พี่น้อง
ขาวนาล้วนๆ ได้เลย
ปลาขาวนาล้วนๆ
งาม เนี่ย
นะครับ หมกใส่
เนี่ย
ใบแมงลักผักอีตู่เฮา
ผักอีตู่เฮา
เออ
หอมหวน
ย่างกุ้งพร้อมบ่นะ
ย่างกุ้งพร้อมแล้วล่ะ
เออ เพิ่นได้กุ้งมาย่าง เอาใส่แล้วเบิ่งกุ้งดู
เออ กุ้งน่ะ ย่างให้ได้แล้ว
ย่างให้ได้แล้ว
ปลาก่อนมันสิย่าง
เออย่างกุ้งพุ่นนะ กุ้งก็อยู่พุ่น
กุ้งอยู่พุ่น
เออ เอา
หมกปลาก่อน
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้โชคให้หมาน สวัสดียายจอย
ค่ะ
นะครับ สวัสดีครับผม